นั้นเรื่องนาฬิกาก็เรื่องเวลา สมัยก่อน เขาไม่มีปฏิทิน นับข้างขึ้นข้างแรม ก็ดูศีรษะพระ วันไหนโกนศีรษะเป็นวันโกน สิบสี่ขึ้นสิบสี่ค่ำ แล้วถ้าพระโกนศีรษะไม่ถูกเวลาล่ะ ก็เป็นปัญหาของคนสมัยโน้น ถูกเวลา ทันเวลา ตรงเวลา ให้เป็นจุดขายในชีวิตของเรา ในการทำธุรกิจ ในการติดต่อคบค้าสมาคม อย่าไปดูดาย นัดให้เป็นเวลานัด จะนัดใครก็บอกกันบ้าง ไม่ใช่นัดซ้ำ มาพบเจ้าอาวาสหลายคณะ เขาจะหาว่าเจ้าอาวาสไม่รู้จักเวล่ำเวลา นอกจากนี้ การรู้จักเวลาเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญ อยู่ผิดที่ผิดเวลา อันตรายมาก เขายิงกันอยู่ชายแดนน่ะ ไปอยู่ตรงนั้นผิดที่ ไปเที่ยวชายแดนตอนที่ไม่มีการรบกัน ก็ถูกที่อาจจะผิดที่แต่ถูกเวลา แต่ไปอยู่ผิดเวลาเนี่ย ตำบลกระสุนตกเนี่ย พูดประโยคนี้ตอนนี้นะพูดได้ แต่ประโยคนี้ไปพูด ในเวลาหน้าสิ่วหน้าขวาน คนจะมองหน้า ว่าพูดเล่นได้อย่างไร ใช่เวลาหรือเปล่า มันไม่ใช่เวลานะ พระจะเทศเรื่องเวลาแล้วมาเทศเอา ช่วงอื่นมันสู้เทศตอนปีใหม่ไม่ได้ ใช่หรือเปล่า นี่มันใช่เวลาที่จะเทศ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า เรื่องใด จริง แท้ มีประโยชน์ คนฟังชอบ ก็อย่ารีบพูด ทั้งที่จริงนั่นแหละ มันแท้นั่นแหละ สัจจังเวอมตาวาจา วาจาจริงเป็นสิ่งไม่ตาย แต่ถ้าไม่รู้จักเวลาพูดตายได้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเรื่องใดจริงแท้มีประโยชน์คนฟังชอบให้มีกาลัญญุตาเลือกเวลาที่จะพูดนั่นแหละ ให้มันถูกเวลา พระพุทธเจ้าจะออกไปเทศจะสอนเนี่ยยังต้องต้องดูความพร้อมของผู้ฟัง เขากำลังหิวหน้ามืด ยังไม่เทศ ให้คนเลี้ยงอาหารให้เขาอิ่มหนำสำราญก่อน แล้วจึงเทศ